ที่ดินทำเลดีทำเลทองติดแม่น้ำท่าจีนด้านหน้าติดถนนลาดยางยาวกว่า 360 เมตร ใกล้แหล่งท่องเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนโอยังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ด้านหน้าที่ดินแปลงที่เราต้องการขายนะคะ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนข้างหน้านะคะ ตรงนี้ใกล้ๆกัน ห่างจากแยกนะคะ บึงฉวากเพียง 600 เมตรเท่านั้นเอง ใครที่จะไปบึงฉวากนะจะต้องผ่านที่ดินแปลงนี้ไปนะคะ ประมาณ 4.5 กิโลเมตรจะถึงบึงฉวากเลยนะคะ เป็นที่ดินที่ถือว่าทำเลดีทำเลทองมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบมาดูมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเจ้าของต้องการขาย เอาจริงๆแล้วนะคะ ต้องการเหมายกแปลงเลยนะคะ แต่ด้วยนะคะโอเองอยากจะขอให้กับลูกค้าของโอนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะมีทั้งหมดเลยคือ 4 แปลงติดกันนะคะ รูปแปลงสวยมากๆ แต่ละแปลงนะคะ หน้ากว้าง 90 กว่าเมตร 80 กว่าเมตร รวมแล้วนะคะ หน้ากว้างติดถนนประมาณ 346 เมตร รวม 4 แปลงเลยนะ ใจจริงเจ้าของต้องการให้ขายเหมายกแปลงเลยทั้งหมดนะคะ คือ 12 ไร่ 3 งาน 68 ตารางวานะคะ ในราคาไร่ละ 1,850,000 บาท ที่ดินแถวนี้เขาขายแพงกว่าเรานะ แต่ว่าเราขายถูกกว่านะคะ ถูกกว่าแล้วสิ่งสำคัญคือว่าที่ดินของเรามีแปลงสุดท้ายแปลงที่ 4 ติดแม่น้ำท่าจีนด้วยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าโอที่อยากได้แปลงเล็กๆ แต่ต้องการอยู่ในทำเลแบบนี้ เจ้าของบอกว่าแบ่งให้ได้ 1 แปลงก็คือแปลงที่1นะคะ แปลงที่ 1 ก็คือห่างจากแยกบึงฉวากมาประมาณ 400 เมตร ก็จะมาถึงแปลงที่ 1 ก่อนนะคะ เจ้าของแบ่งให้ได้นะคะ เนื้อที่แปลงที่ 1 นะคะ 3 ไร่ 1 งาน 19 ตารางวา ส่วนแปลงที่ 2 3 4 รวมกันทั้งหมดแล้วจะตกประมาณ 9 ไร่กว่าๆนะคะ เอาจริงๆ ถ้า 4 แปลงเลยก็คือ 12 ไร่ 3 งาน 68 ตารางวานะคะ ราคาอุใส่ไว้ใต้คลิปนี้ลองเข้าไปดูได้นะคะ หรือตามหน้าจอนี้เลยนะคะ จะซื้อแปลงเดียวก็ได้ หรือจะซื้อทั้ง 3 แปลงก็ได้ เจ้าของต้องการขายนะคะ เอาจริงๆ คือยกทั้ง 4 แปลงเลย อยากให้ขายแบบจบๆเลย เพราะว่าที่ดินตรงนี้สวยมากๆ ติดถนนยาว หน้ากว้างติดถนน 300 กว่าเมตร ความลึกนะคะประมาณ 45-65 เมตร ก็ถือว่าเป็นที่ดินแนวยาวติดถนนนะคะ ติดกับแม่น้ำท่าจีนน้ำท่าไม่ต้องห่วงเลยไม่ค่ะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปชมลักษณะของที่ดินทั้งหมดตรงนี้เป็นยังไงปัจจุบันมีการทำสวนอยู่ด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะอุ๋พร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณะเลยนู่นไกลมากๆเลยนะ346 เมตร ไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ ถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีมากๆ ตรงนี้นะคะ เหมาะกับการทำสถานที่ท่องเที่ยว รีสอร์ท บ้านพักนะคะ โรงแรม โรงงานก็ได้ หรือจะทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้นะคะ เพราะว่าใกล้แหล่งน้ำหมู่บ้านที่ดินจัดสรรได้หมดเลยนะคะ เป็นที่ดินที่ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ที่นี่เราขายต่ำกว่านะคะ ต่ำกว่าชาวบ้าน นี่คือสะพานนะคะ จะข้ามแม่น้ำท่าจีน ที่ดินของเราก็อยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ ตรงใต้สะพานนี้เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ปัจจุบันนะคะเจ้าของปล่อยให้ชาวบ้านนะคะ เช่าทำประโยชน์นะคะ ด้วยการปลูกพืชผักต่างๆนะคะ ตามฤดูกาลหรือว่าจะเป็นผลไม้นะคะ ที่ปลูกไว้ผลไม้พื้นบ้านเนาะ มะม่วง ขนุน มะนง มะนาว มะละกอ มะพร้าว กล้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่ซื้อก็คือจะได้ตามนี้ไปเลยนะคะนี่ ห่างจากแยกบึงฉวาก ตรงนี้มองเห็นอยู่ 600 เมตรเอง จะไปบึงฉวากก็ได้ ห่างจากตรงนี้เพียงแค่ 4.9 กิโลเมตรนะคะ โรงเรียนบึงฉวากห่างจากตรงนี้ 6.6 กิโลเมตรนะคะ ที่ว่าการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 นะคะ ห่างจากตรงนี้ 650 เมตร ห่างจากถนนหมายเลข 340 600 เมตรนะคะ ห่างจากแยกปากน้ำนะคะ 4.2 กิโลเมตร หรือว่าเทศบาลตำบลปากน้ำห่างจากตรงนี้ 3.2 กิโลเมตร สถานีอนามัยห่างจากตรงนี้ 3.3 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าเป็นที่ดินที่ อยู่ในแหล่งความเจริญนะ ใกล้ตลาดใกล้สถานที่ราชการนะคะ ใกล้กับวัดตลาดโรงเรียนนะคะนี่ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ จริงๆก็ตามภาพตามมุมสูงที่โอให้ทุกคนดูนะคะนี่ ที่นี่นะคะเป็นถนนหลักนะคะ ซึ่งก็จะมีรถวิ่งผ่านไปมาเยอะมากๆ แล้วก็ เร็วมากๆเลย ด้านหน้ามีสายไฟทั้งหมดแล้วนะ แปลว่าตรงนี้ไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว ประปาเข้าถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนหลักเนาะ จะไปสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้จะมีร้านอาหารนะคะ อยู่ใกล้ๆ สถานที่ที่พักนะคะ ห้องน้ำเต็มไปหมดเลย นะคะนี่ ที่นี่ก็จะมีคนพักอยู่นะคะ พักอาศัยอยู่ ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ เป็นสวนเลย เป็นสวนเลยนะคะ เท่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีต้นขนุน ลูกใหญ่ๆเบิ่มเทิมทั้งนั้นเลยนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะทุกคน รายละเอียดมีผลไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะคะ ซื้อที่ดินแปลงนี้ก็จะได้แบบนี้ไปเลยนะ ที่ดินนะคะ ความลึกจากถนนด้านหน้าลาดยางไปท้ายเลย ลึก 55-65 เมตรนะคะ จะมีน้องหมาเยอะนิดนึงนะคะ นี่ เพราะว่าเอาไว้เฝ้าสวน ป้าจ๋าหมากัดไหมจ๊ะ ไม่กัดป้าแต่กัดคนอื่นป้า อันนี้เป็นต้นพุทราอะไรคะป้า พุทราสามรสซึ่งลูกมันจะเยอะจะดกมากๆเลยเนาะ นี่ ค่ะ ขนาดป้าทิ่มไว้มันโตขนาดนี้เลย ถ้าเกิดป้าตั้งใจปลูกนี่คงจะได้แบบว่างามมาก ลูกเยอะลูกดกมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่คือข้าวโพดอะไรคะป้า
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว ป้าคะหนูสามารถกินได้ไหมคะ หนูกินได้ไหม
กินได้แต่ว่ายังไม่แก่
อ๋อ ยังไม่แก่ อันนี้ก็คือจะมีการปลูกนะคะ พืชผักเป็นส่วนๆ เป็นโซนๆ นี่คือข้าวโพดข้าวเหนียว ตรงนี้น่าจะเป็นมะระถั่ว ใช่ไหมคะป้า
โดนลมลาวโค่นแล้วนะ
ถั่วฝักยาวมะเขือเต็มไปหมดเลย ต้นพุทราต้นใหญ่ลูกเยอะลูกดกนะคะ อร่อยน่ากิน มะม่วงหาวมะนาวโหสวยมากๆเลยป้านี่
ว่าจะเก็บขายยังไม่ได้เก็บ
อ๋อ มะพร้าวก็มีนะคะ กล้วยก็มีเยอะ จริงๆแล้วนะคะ เรายังมีทางให้เดินให้ชมอีกเยอะ แต่เอาเป็นว่าให้ชมคร่าวๆนะคะ พอหายอยากก่อน ต้นมะลินะคะ ดูสิออกดอกเยอะมาก ที่นี่นะคะ แปลว่าดินดีมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกคน เท่าที่โอเดินเดินดูนะ เหมาะที่จะทำอะไรบ้างรู้ไหม ที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายเป็นหมู่บ้านนะคะ โครงการ แบบเป็นโครงการที่ดินจัดสรรเป็นโครงการแบบเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาบ้านสวนอะไรประมาณนั้นเนาะแบ่งเป็นไร่เป็นไร่อะค่ะ นะคะ แต่ว่าราคาตรงนี้เจ้าของขาย1ไร่เนี่ย 1,850,000 บาท เจ้าของสามารถแบ่งให้ได้แปลงที่1นะคะ ส่วนแปลงที่2 3 4 คือต้องขายยกแปลง เพราะว่าเจ้าของบอกว่าอยากให้ผู้ซื้อได้ที่ดินที่ สวยๆเลยหน้ากว้างติดถนนตรงนี้ยาวมากเลยทุกคน ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวด้านถนน มีความต่ำจากถนนน่าจะประมาณ1เมตรได้นะคะ นี่ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเจ้าของผู้เช่านะคะ เช่าอาศัยอยู่ตรงนี้ จะปลูกอะไรมีการเดินน้ำระบบน้ำนะคะ ทั้งสวนเรียบร้อยแล้ว นะคะนี่ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะมีอยู่4แปลง4โฉนดที่แบ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งแต่ละโฉนดเนี่ยรูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะแปลงที่1นะคะหน้ากว้างติดถนนเลยคือ92เมตรใครซื้อแปลงที่1ก็ได้เจ้าของขายให้นะแปลงที่2หน้ากว้าง83เมตรแปลงที่3หน้ากว้าง80เมตรส่วนแปลงที่4หน้ากว้าง91เมตรนะคะรวมแล้วนะคะทั้ง4แปลงเลย346เมตรนะคะทุกคน ส่วนเนื้อที่แปลงที่1นะคะ3ไร่1งาน19ตารางวานะคะแปลงที่2 3ไร่กับ80ตารางวาแปลงที่3 3ไร่1งาน10ตารางวานะคะส่วนแปลงที่4 3ไร่กับ59ตารางวา นะคะรวมๆแล้วนะคะจะเป็นเนื้อที่12ไร่3งาน68ตารางวาเจ้าของขายในราคา ไร่ละ 1,850,000 บาทเฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 4,625 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะมีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเผือกนิดนึงนะคะว่านี่คืออะไร นี่คือทำอะไรนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านจะได้รู้พร้อมๆโอเลยนะคะอ่ะนี่คือ FC ตัวจริงค่ะตามมาแล้ว ตามมาทำไมกัน ตามมาทำไมกันก่อน นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะไปถามนะคะ คุณลุงผู้ดูแลนะคะที่นี่ ด้านท้ายตรงนี้นะคะมีทั้งต้น กระท้อนนะคะ กระท้อนมะม่วง คุณลุงตรงนี้เขาปลูกอะไรกันนะจ๊ะ
ปลูกแตงครับ
แตงอะไรคะ
แตงเบิดครับ
แตงอะไรนะ
แตงเบิด
แตงเบิด
แตงโมเบิดนะลูกแดงอ่ะ
แตง อ๋ อ คนแถวนี้เขาเรียกว่าแตงเบิด ก็คือแตงโม อ๋อ พื้นที่ตรงนี้จะปลูกแตงโมทั้งหมดเลยนี่นะคะ เหนื่อยไหมคะวันนี้
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากเลยเนาะอากาศมันร้อนจริงๆเลย วิธีการปลูกแตงโมก็จะเป็นการวางน้ำเป็นเส้นๆแบบนี้ แล้วก็คลุมด้วยผ้าอีกทีหนึ่ง กระบวนการนี้เดี๋ยวเราต้องมาเรียนรู้ อ๋อแล้วก็ทำหลุม
มันก็จะเลื้อยมานี้อันนี้ก็
อ๋อก็คือมีการเดินท่อน้ำไว้แบบนี้ แล้วก็เอาผ้าคลุมให้มันผุดตามผ้ายาง
มันมีรู
แล้วก็มันก็เลื้อยมาตามนี้ฝั่งนู้นก็เลื้อยมาตามนี้
อันนู้นมันมีรูมันก็รูสายยาง แล้วหยอดตามรู
หยอดตามรูเดี๋ยวตอนนี้เราจะกำลังเดินไปนะคะทุกคน ริมแม่น้ำนะคะริมแม่น้ำท่าจีน ซึ่งอยู่ติดที่เลยนะที่ดินสวยมากเลยค่ะทุกคน ที่ดินสวยมากสวยจริงๆเลยนะคะ ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะ ไม่แพงเลยใครจะซื้อไว้นะคะเพื่อจะลงทุนนะคะซื้อไว้เก็งกำไรหรือจะซื้อเก็บไว้นะคะ เพื่อความชอบส่วนตัวก็ ไม่ว่ากันนะคะ รีบมาดูมาจองนะ ถ้าเราคิดว่าแบบมัน เยอะเกินไปไม่ได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ซื้อสัก3แปลงก็ได้เพื่อให้ติดแม่น้ำหรือว่าเราซื้อแค่แปลงเดียวก็ได้เพื่อทำธุรกิจแปลงที่1เจ้าของก็ยินดีขายให้นะคะ ตอนนี้โอเดินมานะคะ ประมาณ300 เมตรนะคะ นี่คือท่อน้ำโอให้ดูนิดนึง ท่อน้ำจะมีน้ำไหลตลอดนะคะเห็นไหม เพราะว่าเขามีการดูดน้ำจากแม่น้ำ การที่เรามีที่ดินนะคะ อยู่ริมแม่น้ำนั่นแปลว่าเราจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ และสิ่งสำคัญคือได้บรรยากาศ ได้รสชาติ ได้ไอน้ำนะคะ ไอความเย็นของ แม่น้ำนะคะ ว้าว นี่เลยค่ะ นี่คือแม่น้ำท่าจีนนะคะทุกคน ที่ดินติดริมแม่น้ำมีกอไผ่มีต้นกล้วยนะคะ เป็นแนว นี่เลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็มีเพื่อนบ้านอยู่เยอะนะ มีอีกหลายแปลงเลยติดกัน แต่ว่าที่ดินของเราเป็นที่ดินที่ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามดูดีมากๆเลยนะทำเลที่ดีมากเพราะว่าติดถนนยาวจริงๆเลยนะคะ ส่วนหนึ่งในที่นะคะ แปลงที่ติดแม่น้ำก็จะมี สะพานนะคะ ติดอยู่ประมาณนี้นี่เลย นี่เราจะมองเห็นสะพานนะคะ ไฟฟ้าแสงสว่างตรงสะพานมีนะ นั่นแปลว่ากลางคืนของเราก็จะสว่างไปด้วยนะคะ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะ ก็มีเพื่อนบ้านทุกคนเห็นไหมคะ อาจจะมองไม่เห็นเนาะไม่เป็นไรนะคะ แต่โอมองเห็นหลังคาเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่นี่เป็นชุมชนนะคะ ชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ ทุกคนสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลย การพาชมวันนี้สรุปให้ประมาณนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลปากน้ำนะคะอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่รวมทั้งหมดเลยคือ 12 ไร่ 3 งาน 68 ตารางวา ราคาไร่ละ 1,850,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยจ้าทุกคน นี่สวยๆบรรยากาศดีๆ ติดถนนยาวๆนะคะ ลาไปก่อนค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ